มาแล้วสติกเกอร์ JAB's Cat จาก JAB Studio วางขายแล้ววันนี้ที่ Line Sticker Store ของแท้ของดีต้องมีสตีฟเบงอือ ซื้อเลย สามสิบบาทเท่านั้น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโจแจ๊บ
อ้างแจ๊บครับ
เนื้อแจ๊บค่ะ
วันนี้นะครับเป็น Toy Crush Review นะครับซื้ออะไรมา
ครับนิดหนึ่ง ซื้อซอยมา
<laughs> แล้วยังไม่หมดอีกเหรอ
นี่ก็จะมีตัวพิเศษกับของแถมที่เขาแถมมาให้นะครับ
เซอร์ไพรส์โดยที่ไม่บอกเรา
ไม่รู้เรื่องด้วยเมื่อกี้เปิดมาอะไรวะกูสั่งไปเหรอเอ้าแถม
เออ ไหนเล่าให้ฟังที่ไปเจอที่เว็บอะไรเนี่ย
อันนี้ไปเจอเว็บของ เค ซี Toy ครับ
ก็คือของกอเจริญนั่นแหละ
อ่าของบริษัทกอเจริญทอยนั่นแหละครับผม
จะบอกว่าที่สั่งกันเยอะเนี่ยไม่ใช่เพราะรวยนะ
ครับ ครับ
มันลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เออคือคือคือมันเป็นตัวที่ลดราคาด้วยครับคือช่วงนี้เขาจัดโปรโมชั่นอยู่ไงเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีตัวตัวใหม่เข้ามาอีกหกตัว
เออ ใช่ ซีรีส์ใหม่แต่เนี้ยซีรีส์เนี้ยถือว่าเป็นซีรีส์ใหม่สุดแล้วนะ Zoids Wild
คือเขาจะปล่อยมาเป็น wave คือตัวกอเจริญทอยเขาจะเอาเข้ามาเป็นเป็นรอบๆคือแบบว่ารอบเนี้ยเอารหัสยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสองมา
อ่า อ่า
รอบหน้าเอาสามสิบหกถึงสี่สิบเก้ามาอะไรประมาณนี้ก็คือถ้าใครรอตัวอื่นๆน่ะก็ต้องรอรอเป็น
อืม อืม
wave รอทางแฟนเพจเขาครับ
ฝากรบกวนกอเจริญนะครับถ้ากอเจริญเป็นสปอนเซอร์นะครับ
สวัสดีครับ
ผมจะทำ Toy Crush ที่แบบเหมือนในโฆษณาซอยอ่ะมีฉากสีดิบอกเลยทำสีได้สวยกว่าปกนี่อีก
เออ
เออ
อะไรประมาณนั้น
มาเป็นสปอนเซอร์หน่อยนะครับกอเจริญผมเล่นซอยมาตั้งแต่เด็กแล้ว
ครับ ใช่
นะครับ
ใช่ครับ อ่ะ นี่ครับอันนี้เป็นตัว Y Liger ก็คือเป็นตัวไลเกอร์ของพระเอกภาคนี้ภาคเนี้ยสเกลของซอยมันเล็กลงคนขึ้นมาขี่บนคอเนี่ยคนจะขี่บนคอคนตัวใหญ่เท่านี้แต่ถ้าเป็นรุ่นเก่าอ่ะคนจะตัวปิ๋วแค่นี้เองเห็นปะ
อืม
อืมก็คือว่าตัวซอยอ่ะมันเล็กลงอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่า อ่ะอันนี้น่าจะเป็นคู่มืออ๋อข้างหลังก็จะเป็นทวีปของภาคนี้
อืม
อืม
อืมด้านหน้าก็จะเป็นตัวไลเกอร์มีซองบอกว่า A B นะครับแล้วก็ S
อืม
อืม
แล้วถ้ามันแพทโดนคู่มือ
โตแล้วพี่ <laughs> ตอนเป็นเด็กยังพอว่าเป็นเด็กนี่ไม่กรีดอย่างนี้เลยนะได้มาคือกัดงี้แล้วนะแล้วฉีกเลย
ฉีกแล้วฉีกแล้วนะ อืมดูแลอย่างดี
พี่โจจะคอยพูดตลอดเฮ้ยนี่พลาสติกจากญี่ปุ่นเลยนะเว้ยอย่างงี้
เออ ตามที่คู่มือบอกนะ อันดับแรกแกะออกจากถุงใช่ไหม
ครับ
เช็ค part เช็ค part อย่างไร ย้ายมาดูฝั่งนี้ ดูว่า part เนี่ยที่เรียงไว้เนี่ยครบหรือเปล่า คุณเอา part มาเรียงเทียบซับซับซับดูก็ได้ แล้วก็ประกอบเลย อันดับแรกเขาบอกว่าให้ใส่ถ่านก่อนว่าเจฟ
ให้ test มอเตอร์ไง
อืม
เนี่ยพอเขาใช้ Triple A ใช่ไหมแบตเตอรี่มันมีขนาดเล็กลง ห้องเครื่องมันก็เลยเล็กลง การเป็น snap on แบบเนี้ย มันเลยทำให้แบบว่าซอยมันมันขับได้ smooth ขึ้น อ่า
อ่า
ติดแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อืม ก็จะมีเฟืองนี้หมุน แล้วก็แกนข้างๆของแกนเนี้ยหมุน ประมาณนี้ มอเตอร์เงียบมากเลยนะ ต่อมาเช็ค part คือเมื่อก่อนมันมาเป็นแผงแล้วแบบแผง A A หนึ่ง A สอง อย่างเงี้ยคือ
มันง่ายกับพี่ตรงไหนรู้ไหม แยกชิ้นเนี่ยพ่นได้เลยเว้ย
ใช่
ทำสีโคตรง่ายอ่ะบอกเลย
สำหรับใครจะทำสีอะไรเงี้ย อ่ะ เรียบร้อยครับ สามถุงและ part ทั้งหมดที่มีตรงนี้
เอาจริงๆดูยังไม่รู้เลยนะว่ามันจะเป็นตัวเสือได้ยังไงวะ
ใช่
นั่นดิ
อ่ะมาเริ่มประกอบไหม
อืม อืม
ใส่ เอ หนึ่ง ใส่เพลานะครับ สองอัน
อืม
นี่ ภายในห้องเครื่องนะครับ ตอนเนี้ยเขาเก็บงานมาค่อนข้างเนียบเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวนี้เราก็เอาโครงนะครับ มาใส่เข้าไป เป็นตัว body หลักก่อน ทุกอย่างอยู่ได้ด้วยการว่าเข้าสลักนะครับ โอ้ยนี่หนีบเท่นะ
อืม
เป็นการหนีบแล้วเข้าช่วงโค้งตรงนี้พอดี
อืม
คนคิดข้อต่อสลักอะไรมันเก่งเนอะ
เก่ง
เก่ง อืม
อืม อืม เข้าแล้ว ใช้แรงหน่อยต้องกดตรงโคนนี่อย่าไปกดตรงกลาง
ใช่อ่ะ ต่อมาเราไปทำในส่วนของ part ขากัน
นี่นี่นี่ อันนี้ไม่ต้องดู ไปดูอันนู้น กูเหมือนพ่อเลยว่ะ ไอ้ที่ไหนเอ้ย ดูอันนี้
อันนี้เราสาธิตวิธีการเล่นกับลูกให้ดูนะครับผม
ผิดขา
อะไรเออ ถูกแล้ว <laughs> ผิดขาเมื่อกี้จับขานี้อยู่แล้ว
อันนี้ อันนี้
อันนี้ต่างหาก
เออ
เอาจริงพวกเราก็คือรุ่นพ่อได้แล้วนะ
นี่มันเป็นตัวแล้วนะ
อืม
คือเขาแบบทำ part แต่ละ part มารวมกันเป็นโครงนี่คือเทพมาก
อืม
พอเสร็จสิ้นขั้นตอนตรงเนี้ยเขาบอกว่าให้เราเปิด test ก่อนหนึ่งที
ครับ
ว่าไอ้ body ข้างในทุกอย่างที่เราประกอบเนี่ยมันมันเดินได้หรือยัง
รอดไหม อ่า
อ่าครับโอเค
อ๋อ
เห็นป่ะนะ เห็นป่ะว่า
อืม
เออ และความเงียบของมัน สังเกตนะ เสน่ห์ของซอยคือมันจะมีการขยับของกล้ามเนื้อ
ครีบเออของกล้ามเนื้อ
เขาพยายามให้มันออกมาที่แบบสมจริงที่สุดอ่ะ
ต่อมา
อ่าน
อ่า ที่คนขี่
อืม
ไม่น่าเชื่อนะว่าชิ้นตรงนี้มันยังจะมีจอยให้ต่อลงไปได้ ต่อมา บี หนึ่ง ครับ ตาม บี สอง ไป
คิดเหมือนกันเลยต้า
<laughs> อ๋อ
อ๋อ
คือเขาซ่อนสวิตช์ด้วยการเอาชิ้นเนี้ยมาซ่อนอีกหนึ่งที
นั่นน่ะ ใช่
เวลาเปิดแล้วก็เปิดอย่างนี้
อืมอ๋อ โอ้
สำหรับคนแก่อย่างเราแล้วนั้นแล้วก็เด็กสมัยนี้ช่างน่าอิจฉา <laughs> แต่ดีแล้วที่เราเป็นผู้ใหญ่สมัยนี้เราจะได้ซื้ออะไรก็ได้ อ่ะที่เหลือสามชิ้นนี้จะเป็นดาบนะครับ พับคืนไปด้วยนะครับเขาบอก อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับไวไลเกอร์เดี๋ยวเรามาเดินให้ดูกันเถอะ
นี่ ผมให้ดูว่าพอเวลาใส่เกราะแล้วอะลูกเล่นที่เกิดขึ้นมันคืออะไรบ้างนะมันจะมีการฟันใบมีดใช่ไหม
ใช่
และตรงแผงคอเนี่ยจะขยับหมดเลยเห็นป่ะ
อืม
ใต้คางก็จะขยับเนี่ยระบบการถูอย่างเงี้ยเนี่ยก้านเนี้ยจะมาสีกับข้างในใช่ไหมมันเป็นการผลักอะผลักของพลาสติกอะ
ผักใช่ อ้าปากได้อะไรได้
เจ๋ง
เฮ้ยน่ารักนะ
เจ๋ง
ขอมือหน่อยเอื้อมือขาด
ผมจะเอามาเปรียบเทียบไปดู
ครับ
ระหว่างรุ่นเก่าสามสิบปีที่แล้วกับรุ่นใหม่ต่างกันอย่างไรส่วนตัวนะผมอ่ะยังคงชอบดีไซน์ที่เป็นความเหลี่ยมความเป็น
อืม
mechanic ความเป็นเหล็กหุ่นยนต์ของมันอยู่
อ่าใช่ผมก็เหมือนกัน
ดีไซน์อย่างเงี้ยเท่แล้วแต่มาสมัยเนี้ยด้วยความสมัยนิยมอะนะ
ครับ
mechanic มันพัฒนาให้มันเหมือนรถอ่ะมันจะเพรียวมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ มันจะเพรียว ใช่
แล้วก็แลกมากับสเกลของมอเตอร์ที่ที่มันทำให้เล็กลงมันทำให้งาน smooth มากการเดินมันดีมากเลยอ่ะผมว่าข้อดีข้อด้อยต่างกัน
ใช่ ใช่
โดยรวมนะถ้าใครรักซอยชอบซอยนะซื้อมันทั้งสองรุ่นเลย
จริงผมว่ายังไงก็ต้องมีทั้งสองรุ่น
อืม นะ
ครับ
สาม เห็นทั้งสองรุ่นเดินพร้อมกันแล้วมันชื่นใจนะ
มันจะฟันรุ่นเก่าแล้ว
ฟันละเอ้ย เดี๋ยวเราไปดูกล่องต่อไปกันครับผม
ครับ อืมต่อมาเดี๋ยวเราไปประกอบบีดไลเกอร์แล้วก็ part เสริมของเขาที่เราซื้อมากันนะครับ
ครับผม
อ่ะเสร็จแล้วครับทั้งตัว Beast Liger แล้วก็ part เสริมให้ดูกันชัดๆอีกทีเหนื่อยไหมก็เหนื่อยแหละ
เหนื่อยไหม
แต่ก็สนุกดี
<laughs> เออ
อ่ะอันนี้คือกรงเล็บเดิมๆของเขาที่เราถอดเพื่อใส่ปืนอันนี้
ครับผม
เดี๋ยวเราลองเดินให้ดูแบบว่าเป็น part เสริมนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวอันนี้เปลี่ยนให้ดูทีหลัง
อ่ะ
ยิงเหรอ
ใช่จริงๆมันต้องเป็นดาบอันนี้ฟัน เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นดาบให้ดูแล้วผมก็จะใส่เป็นดาบตลอดไปเลยเพราะว่าอันเนี้ยลูกเล่นของดาบอันเนี้ยดีผมชอบ
อือหือ
อุ้ยดุดุดุ
คือเปิดสองจังหวะ
อืม
เจ๋งดี
อ่ะจบไปแล้วนะครับสำหรับตัวนี้ชื่อว่า
ครับ
Beast Liger
ใช่ชอบกว่าตัว Wild Liger ในในเรื่องของ
Mechanic
อ่าของ mechanic ของดาบนะแล้วก็พอมี part เสริมที่มันเป็นดาบข้างๆมาเนี่ยก็รู้สึกดี เพราะว่ามันก็เหมือนกับเบสไลเกอร์
ครับ
<laughs> รู้สึกดีเพราะแค่นี้แหละ
ปลายหางผมชอบปลายหางมันนะ
เออปลายหางมีด้วยแล้วก็ติดอะไรก็ได้สองอันตรงนี้
อืม
ต่อไปเดี๋ยวเราไปประกอบ Cannon Bull กัน
ครับผม
ครับผม
ไปตัวนี้บินไป สังเกตว่าเสียงดังด้วย
ครับแล้วเดี๋ยวเราไปประกอบ Cannon Bull ตัวนี้เป็นกระทิงแล้วก็
ครับ
part เสริมของเขาที่เป็นปืนกับเรดาร์ที่ผมสั่งมา
ครับผม
เดี๋ยวไปดูกันครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูตอนเดินกันครับนี่
อลังการ
เสร็จแล้วครับ
บ้าไหม
บ้า
ตัวนี้บ้าบอมากเลยนะ
ตัวนี้ชอบตรงที่พอใส่ part เสริมแล้ว part เสริมมันขยับได้
ครับ
ด้วยความที่เขาคิดมาแล้วนั่นแหละ
อือฮึ
ก็เลยคู่ควรกับ part เสริมที่สุดเลย
ถ้าผมซื้อมานะผมว่าจะซื้อ part เสริมมาสักสี่กล่อง
<laughs> ติดยังไง
เนี่ยขาเนี่ย
ใช่
ติดได้อีกเนี่ยเนี่ยขาเนี่ยอู้ได้เยอะอะ
ได้เยอะ
ได้เยอะมากแล้วปืนยังต่อปืนได้อีกนะ
ใช่ผสมกันได้ แต่
เออ
ปืนต่อเนี่ยปืนต่อ <laughs> ปืนต่อต่อจรวดต่อโล่ต่อโอ้เยอะ
ทำ challenge กันไหม
ไม่ทัน
สักสิบห้ากล่อง
<laughs> เอาเปลืองตังค์ อ่ะต่อมาเป็นคาทาก้าครับเป็นหนอน
ครับ
ที่เอาไว้ส่งของ
อืม
เก็บซากจากสนามรบหรืออะไรอย่างนี้
เอาไว้ขุดดินได้ด้วยนะ
ขุดดินได้
อ่าหน่วยโจมตีอะตัวเนี้ย
เดี๋ยวไปดูกันครับว่าประกอบมาจะเป็นยังไง
ครับผม อลังการ
ใช่
ตัวนี้เป็นตัวที่ผมชอบเหมือนกันนะ
ซื้อมากะว่าเอามาแบกไลเกอร์อย่างเดียวไม่ได้กะติด part เสริม
ครับ
แต่รู้สึกว่าติดสักก็ดี
ครับผม
เพราะว่าอย่างน้อยอะถ้าคุณจะฝ่าสนามรบไปแบกของกลับมาคุณก็ต้องมีอาวุธเว้ย
เออ
เออแล้วหนอนมันแบบแบกหนักได้ก็ควรแบบมีปืนใหญ่ๆไป แล้วก็มีเรดาร์ด้วยเอาไว้ดู
แบกกระทิงได้ไหม
ได้ แต่จริงๆมันเออมันอยู่คนละฝ่ายแต่ไม่เป็นไรแบกได้
แบกกระทิงมึงอย่าอิน
โลเพโย
มึงอย่าอินขนาดนั้น
แล้วถ้าเอาจริงถ้ามันเป็น combo แบบนี้นะพี่
จริงขโมยมาขโมยมาตัวนี้ขโมยมา
แล้วแบบแบกไปแล้วยิงไปด้วยนะ
อืมตัวนี้จับมาจับมา
จับมาไปจับมา
เออ
ปล้นมา
พูดมาจะได้อินไงจะได้อิน
เออ
เปิดเปิดหน่อยเวลาให้มันขัดขืน
ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเชือกขาดนี่เปิดปากด้วยเปิดปาก
อืมมันกระตุกเล็กน้อยมันหนักมันหนัก
หนักหนัก
โอ้ยแล้วอะ โอ้
สนุก
อลังการ
สนุกมาก
เออตัวนี้คุ้มนะ
ประทับใจตอนแรกอะเราคิดว่าตัวแบบนี้มันเล่นอะไรเยอะไม่ได้ด้วยความที่เราเคยเห็นกุตาฟมาก่อน
อืม อืม ครับ
แต่คืออันเนี้ยมันก็แบบเปิดปากได้ใช่ไหมขยับได้ติด part ได้เยอะมาก แล้วก็ลากของที่หนักได้ประมาณหนึ่ง
อืม
แล้วมันก็ยังจะต่อพ่วงได้อีกชั้นหนึ่งอีก
อืม
อืมได้อีกถาดหนึ่งก็เลยรู้สึกว่าเออดีดีก็พ่วงกันไปเรื่อยๆจนกว่ามอเตอร์มันจะรับไม่ไหวอ่ะเออ
เออ
<laughs> นั่นแหละครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปที่เป็นตัวพิเศษที่เขาแถมมาให้เรา
อ่า
นี่ครับ Captor Rare White สีพิเศษของตัว Captor ตัวนี้
ครับผม
ตัวนี้เป็นรุ่นเล็กใช้ระบบลานไขไขลาน
อืม ครับผม
อ่าเดี๋ยวเราไปดูตอนประกอบกันว่าระบบไขลานเนี่ยแตกต่างกับระบบไฟฟ้ายังไง เออและไซส์ของแมลงตัวเล็กๆเนี่ยเป็นเท่าไหน
อืม อืม
ไป
Detail ไม่น้อยหน้าใครเลยนะ
ใช่
detail ดีมาก
detail ดี ตอนแรกคิดว่าตัวไขลาน detail จะจะไม่โอเค แต่ว่าอันเนี้ยคือโอเคมาก
อืม ครับผมลองพลิกใต้ท้องดูนี่จอยเป็นจอยใสนะครับ
อ่า อันนี้เป็นตัว Rare White เขาก็เลยให้เป็นสีใสมา
อืมพี่ว่าสีขาวตัดกับฟ้า metallic มากเลยอ่ะ
อืม
อืม
ลูกเล่นตัวนี้ก็คือมีกางปีกตรงนี้ให้คนให้คนขับมานั่งได้
ครับ
คนขับเขาจะนั่งขี่ตรงนี้ ตอนแรกกระดาบเนี่ยจะพับเก็บ
โห
มันก็จะเหมือนตัวแมลง
อืม
ด้วงกว่าง
ครับ
มากๆ ใช่ แล้วพอจะสู้จริงๆก็คือเอาดาบออกมาได้
อืม
แล้วคือลานก็เดี๋ยวไขให้ดูว่าตอนเดินเป็นยังไง อ่ะ ดูตอนเดิน
ไป โอ้ตุปตุเป๋เลย
เดินอย่างดีด
เป็นไงครับตัวนี้
น่าทึ่งดีฮะ คือถ้าเป็นแบบพวกดีไซน์เก่าอ่ะความเป็นสัตว์มันจะหายไป มันจะเป็นหุ่นยนต์ซะเยอะ
ใช่
อันเนี้ยคือเขาทำให้มันเป็นสัตว์ แล้วก็ยังขยับแบบหุ่นยนต์ได้ ก็รู้สึกทึ่งดีเหมือนกัน
อืม อือฮึลูกเล่นก็ยังเหมือนเดิมนะ
ครับ
ยังติด part เสริมได้อีกบานเลยนะ
ใช่
ซื้อ part เสริมทั้งสองกล่องใส่ตัวเนี้ย
โอ้โหหนักเกินไหม
เดินไม่ออก ลานอากาศลานเขาก็ก็ทำได้ดี
ส่วนที่มองไม่เห็นเขาก็ทำมานะ เนี่ยมีซี่ซี่มี
ใช่
เนี่ยผมชอบ detail ตรงนี้เป็นผมจะทำสีทองแดงนะซี่ซี่เนี่ย
ครับ อืม
อืม อืม และไม่แพงด้วยนะ ถ้าถ้าตัวธรรมดาคือตัวนี้คือไม่แพง
ใช่ ไม่แพง
แต่ตัวนี้ตัวพิเศษผมไม่รู้ราคา แต่ผมเดาว่าเขาไม่น่าขายทั่วไปอ่ะไม่แน่นะ
ใช่ ครับ
อีกสักสามสิบปีอาจจะเป็นหมื่นได้ตัวนี้
ได้ผมเก็บเลย
อืม
เก็บไว้ตั้งแต่ตอนนี้เลย
ครับผม
เออ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูสรุปรวมภาพรวมที่เราประกอบทั้งหมดของวันนี้กันครับ
ครับผม อ่าจบกันไปแล้วนะครับ กับการรีวิวซอยทั้งหมดทั้งมวลที่อ้างซื้อมา
<laughs> ใช่
ขอบคุณกอเจริญที่เซลด้วย
ครับขอบคุณนะครับ
อ่า จะขอบคุณอีกถ้าซื้อเทปเราสักเทปหนึ่ง
ใช่
แล้วจะรู้ว่าซอยทำสีสวยแค่ไหน
เราอยากเล่นอีกหลายตัวเหมือนกัน
อ่า ใช่ใช่ใช่ฝากเสียงนี้ส่งไปถึงกอเจริญด้วย
เออ ครับผม ประมาณนี้ครับ ถือว่าประทับใจกับลายลายนี้มาก
ครับสำหรับคนที่ลังเลนะ คนที่ติดภาพเก่าแบบเอ้ยซอยมันต้องเหลี่ยมๆนะ
ๆอ่า
ต้อง mechanic เยอะๆผมว่าลองเปิดใจนิดนึง
ครับ ใช่ใช่
แล้วลองเล่นลองประกอบกับซีรีส์นี้ดู
อืม
ผมว่าสำหรับผมนะ มันต้องโดนแล้ว ผมต้องเปิดไลน์สักตัวสองตัวแล้วล่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทั้งใน YouTube และ Facebook ด้วยนะครับ
ครับผม
ใครชอบซอย ใครเคยมีซอยตอนเด็กๆไหม
อืม
มันยังอยู่หรือเปล่า หรือคุณกำลังหาตามหาตัวไหนกันอยู่
ครับ
พูดคุยกันอยู่ใต้คอมเมนต์ได้เลย เดี๋ยวเราจะอ่านทุกคอมเมนต์เลย
อยากตามหาคนที่มีสถิติเยอะกว่าผมอะ
เออ
มีใครต่อซอยนานสุดกี่ปีครับ คอมเมนต์มาหน่อยเอาตัวเดียวนะ ตัวเดียวเลย
โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ